สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ คลิปเปิดกรุหมวกของผมทั้งหมด ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ทั้งหมดอยู่ดี แต่ว่ารวบรวมมาส่วนหนึ่งให้ทุกคนดูกันแล้วกันเนาะที่เราชอบใส่ที่เราเคยใส่บางชิ้นผมเอามาวาง ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีหมวกใบนี้ ไปดูกันดีกว่าครับว่ามีใบไหนบ้างครับไปลุย โอเคครับทุกคนคลิปนี้เนื่องจากจริงๆเราเคยคิดว่าเราจะทำแต่ว่ายังไม่มีโอกาสทำสักทีวันนี้ มาแล้วฮะเปิดกรุหมวกทุกใบที่ผมมีนะก็เอาจริงๆบางใบผมก็นึกได้ว่าผมมีแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าล่าสุดผมไปเก็บไว้ที่ไหนอาจจะลืมไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันมันจะมีใบหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มาล่าสุดแต่ว่าไม่อยู่ในนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคิดได้ยังไงก็เดี๋ยวเอามารีวิวมันคือใบที่มันเป็นเอเม่สีครีมที่เป็นไนลอนที่ผมได้มาจากที่ลอนดอนนะครับใบนั้นผมหาไม่เจอแต่เดี๋ยวเราค่อยๆเริ่มไปทีละใบแล้วก็พูดถึงว่าเอ๊ะทำไมผมถึงชอบใบนี้ใบนี้มันพิเศษยังไงมันมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงบ้างนะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปแล้วกันนะเริ่มจากผมไล่จาก ขวาไปนี้แล้วกันนะใบแรกนะครับใบนี้เป็นใบล่าสุดที่ผมเพิ่งได้มานะครับเป็น ของ Polo Ralph Lauren นี่ ก็เป็น Ralph Coffee นะครับอันนี้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เขียนว่า Ralph Coffee New York นะแล้วก็ข้างหลังก็จะมี ลายแบบนี้ คือใบนี้เนี่ยจริงๆผมเล็งตั้งแต่ไปนิวยอร์กครั้งล่าสุดแล้วผมก็คิดว่าจะซื้อแต่สาขาที่เราจะซื้อเนี่ยมันดันมีแต่สีขาวไม่มีสีเขียวผมก็เลยมาได้ที่เมืองไทยเพราะว่าเขาล่าสุดเขามาเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะก็เลยไปได้มานะครับใบนี้เอาจริงๆแล้วก็ผมเป็นคนชอบกินกาแฟใช่ไหมแล้วพอเราเห็นหมวกที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็น cotton ที่ถ้าใส่ไปนานๆแล้วพอมัน fade เนี่ยมันจะสวยส่วนใหญ่หมวก cotton มันจะสวยเวลาที่มัน fade แล้วอย่างเช่นบางใบเนี่ยดำๆ แล้วก็ fade แล้วอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกว่ามันสวยมันขลังดีนะครับ ก็เรารู้สึกว่าถ้าสีเขียวเนี่ย fade แล้วมันจะสวยแล้วอีกอย่างมันก็เป็นอ่ะ Ralph Lauren เป็น Ralph's Coffee เราก็ชอบ branding ชอบสีที่เขาใช้ของที่ร้านเขาอยู่แล้วมีโอกาสก็เลย ได้มาครับซื้อที่เมืองไทยนี่แหละนะครับใบนี้เป็นใบล่าสุดที่ได้มาทรงก็จะเป็น feel ประมาณนี้โค้งหน่อยแล้วก็มี detail ผมยังไม่มีหมวกที่เป็นสีเขียวล้วนสีเนี่ยเขียวสดๆหน่อยสวยนะครับก็เลยเป็นใบล่าสุดที่ได้มาอันนี้คือใบแรกนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเรื่อยๆ ใบนี้นะครับเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Rowing Blazer นะ อันนี้ผมได้มานานแล้ว อันนี้ลักษณะพิเศษของมันเลยก็คือจะเป็นผ้า seersucker ที่เป็นสีแบบ multi color แบบนี้ เป็นสีแบบลาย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 แบบนี้ สีเยอะมากนะครับ เป็นเหมือนสีรุ้งเลย ใบนี้ก็ได้มาจากร้าน The Decorum นะครับ ก็ค่อนข้างเยินและข้างหลังก็มีดำๆเยอะแยะเลยนะครับ หมวกข้างในลายข้างในก็ไม่กล้าพลิกให้ดูเลย สกปรกอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมชอบตรงที่ว่ามันไม่มีโครงประมาณนี้มันใส่สบายดีครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีตราเหล็กเงี้ย RB นะครับ อ่ะใส่ให้ดูด้วย อันนี้ใส่ออกมาจะเป็น feel ประมาณนี้ มันก็จะได้ feel แบบอ่ะ summer หน่อย เป็นสีอ่อนๆ เวลาเราแต่งตัวที่แบบอยากให้มีสีสัน มีลูกเล่น มีความ casual นิดนึง แล้วก็ใส่ใบนี้ได้นะครับ ล่าสุดผมก็เพิ่งใส่ถ่ายคลิปที่ไปรีวิวเสื้อผ้าที่ Decorum เนี่ย ผมก็ใส่ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่าสวยดี แล้วก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่เราก็ชอบในสไตล์แบบรักบี้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าชอบในตัวแบรนด์ด้วยนะครับ ก็เลย เก็บไว้ 1 ใบสำหรับ Rowing Blazer นะ นี่ใบต่อมาเป็นผ้าวูนะครับ อันนี้ของคิด อันนี้ก็จะเป็นทรงใหญ่หน่อย อันนี้เป็นผ้าวู50 โพลี50 ครับ เป็นทรงที่จะไม่ค่อยเหมือนใบอื่นเท่าไหร่ เพราะว่าปีกหมวกเป็นแนวตรงแบบนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็น feel แบบข้างบนจะมีพื้นที่พองๆหน่อย ใส่ไม่ได้พอดีหัวใส่หลวมๆ แค่แปะลงไป ตัวปีกจะเป็นกว้างๆตรงๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้อีก feel หนึ่ง อันนี้ก็สวยดีนะครับเวลาใส่มองด้านข้างมันก็จะ ได้ความรู้สึกเป็นประมาณนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งทรงที่ผมใส่แล้วรู้สึกว่าชอบ เพราะว่าเอาจริงๆโดยส่วนตัวแล้วผมอ่ะจะเจอหมวกที่มันเล็ก เพราะว่าด้วยรอบหัวผมก็เป็นคนหัวใหญ่เหมือนกันนะนิดหนึ่ง แล้วก็ บางใบซื้อมาแล้วเล็กก็จะได้ใส่น้อยหน่อย เดี๋ยวเราจะเจอใบที่มันเล็กๆนะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่ามันใส่ออกมาแล้วมันจะเป็น feel ประมาณไหน ผมจะชอบให้ใส่ให้มันหลวมๆนิดนึงอ่ะ ไม่ได้รัดหัวมาก ไม่งั้นมันก็จะดูแบบอึดอัดนิดนึงเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทรงนี้ก็ดีนะครับ ใส่ได้ทั้ง ปีกมาข้างหน้า แล้วก็ปีกมาข้างหลังแบบนี้ ผมรู้สึกว่าสวยทั้งสองแบบ เวลาผมแต่งตัว casual ขาสั้นเสื้อยืด ผมก็มักจะใส่แบบเนี้ยปีกไปข้างหลัง แล้วก็บางทีแบบว่า dress up หน่อย ผมรู้สึกว่ามันเข้ากับการที่เอาปีกมาข้างหน้า ผมก็จะใส่ปีกมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ชอบของคิดนะ นี่ ใบต่อมาเป็นลักษณะปีกแบนเหมือนกันนะครับ ใบนี้เป็นของเมซงคิตสึเนะนะครับ เป็นสีเขียว olive นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า 1 2 3 4 five panel five panel มันก็จะมีความ เรียวมาข้างหน้าอย่างนี้นิดนึง ด้วยตัวหมวกเองอ่ะมันก็มีโครงสร้างเหมือนกันนะ หมวกแก๊ปแบบเนี้ยมันก็มีโครงสร้างของตัวเขาเองเหมือนกัน ถ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นหมวกทรงปกติใช่ไหม1 2 3 4 5 6 six panel กับ five panel ก็คือมีโครงสร้างกี่ชิ้นประกอบกัน อันเนี้ยเป็น 5 5มันก็จะมี pattern แบบเป็นชิ้นหน้าแบบนี้เห็นปะทุกคน นี่คือชิ้นหน้า1ชิ้นที่เขาสกรีนลาย อ่ะให้ดู นี่ เห็นปะตรงเนี้ยจะเป็น1ชิ้นแล้วก็จะมีอีกชิ้นรอบๆแต่ถ้าเกิดว่าใบอื่นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบ่งเลยเอาวงกลมแล้วมาหั่นแบ่งเหมือนหั่นเค้ก get ไหมอันนี้คือปกติแต่อันเนี้ยเราก็จะเป็นอีกหนึ่งทรงที่เราเห็นบ่อยเหมือนกันนะครับคือจริงๆไอ้ใบเนี้ยตอนแรกมันมาแบบแบนเว้ยแต่ว่าผมอะ ชอบแบบไปดัดมันนิดนึงให้มันโค้งๆอ่ะอันนี้ใส่ออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับทรงด้านข้างมันก็จะเป็น feel นี้อันนี้ของคิตสึเนะครับเมซงคิตสึเนะสีเขียวก็เป็นอีกหนึ่งทรงที่ผมชอบนะใบต่อมาอันนี้ได้มาจากเกาหลีนะของยี่ห้อ Chat Prom นะครับได้มาหลายปีแล้ว อันนี้เป็นสีส้มผมก็รู้สึกว่าได้ใส่ดีเพราะว่ายังไม่เคยมีหมวกสีส้ม นะเนี่ยใส่ออกมาจะเป็น feel นี้นะครับสวยดีเหมือนกันเนาะอันนี้ไม่ได้ใส่นานมากเลยแล้วก็ลืมไปแล้วว่ามีนะครับพอโละกรุออกมาก็ มันก็เป็นสีสันสดใสที่เข้ากับ summer ดีอย่างใบนี้เนี่ยเขาจะมีลายข้างหน้าครับน่าจะย่อมาจาก Grey Blazer นะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนแผ่นหนังแบบนี้นะครับตรงสายรัดข้างหลังอันนี้ก็เป็น cotton สีส้มใส่ง่ายๆผมรู้สึกว่าสีส้มก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ไม่ว่าเราจะใส่ชุดอะไรมันโยนเข้าไปแล้วมันเข้าใส่สีเบจก็โยนเข้าไปเข้าใส่สียีนใส่สีน้ำเงินก็เข้าใส่สีเทาก็ผสมแล้วเข้า match ง่ายดีนะครับอันนี้ สีส้ม อันนี้เป็นอีกหนึ่งใบคลาสสิกนะครับ New York Yankee ของ ALD นะครับข้างๆก็จะมีเขียน Aimé Leon Dore แบบนี้นะครับก็เป็นสี navy นะครับอันนี้ก็ใส่ค่อนข้างที่จะ fade สวยดีแหละนะครับคือข้อดีของ New Era X กับ Aimé Leon Dore เนี่ยหรือว่า ALD เนี่ยผมเพิ่งรู้ว่ามันดีตรงที่ว่ามันไม่มีโครง พอมันไม่มีโครงแบบนี้คล้ายๆตัว Roving Blazer อันแรกอ่ะมันจะใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติกว่าผมเคยมี New Era ที่ซื้อที่เมืองไทยเนี่ยแล้วก็เป็นแบบทั่วไปเลยปกติก็คือซื้อจากร้านที่เซ็นทรัลอะไรเงี้ยซื้อมามีคนซื้อมาให้ไอ้ตรงแผ่นหน้าเนี่ยมันมีโครงแล้วพอมันมีโครงอ่ะมันเหมือนมีฟิวส์ตัว lining ข้างในอ่ะแล้วมันแข็งอ่ะพอมันแข็งแล้วมันเป็นทรงก็จริงแต่ผมรู้สึกว่าใส่แล้วมัน feeling มันไม่สบายเท่าแบบเนี้ยอันนี้ใส่แล้วมันแบบสบายแล้วมันก็แนบหัวดี เนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมสังเกตเห็นระหว่างตัวที่เป็น ALD กับตัวธรรมดาว่ามันต่างกันยังไงนะ ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมชอบที่สุดนะก็ใส่บ่อยเกือบจะที่สุดเหมือนกันนะ อันนี้เป็นของ Cole Buxton นะครับได้มาจากอังกฤษนะมันเป็นผ้า ripstop ทุกคนเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนตะข่ายตะข่ายแล้วก็มีลายข้างหน้าเขียนว่า Cole Buxton ทรงนี้เป็นทรงที่ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมากที่สุดเลยมันไม่ได้รัดหัวเราแถมมันยังมี space ข้างบนนิดนึงให้มันเป็นทรงเหมือนเป็น ถังๆนิดนึงที่เคยรีวิวไปแล้วตรง London Hall เนี่ยผมรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันสวยอะ่ะมันจะมีอีกใบหนึ่งที่ทรงเดียวกันกับอันนี้เลยก็คือของ ALD ที่เป็นสีเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นทรงเดียวกันเลยแล้วก็เป็นผ้า ripstop เหมือนกันด้วย structure โครงสร้างทุกอย่างแป๊กๆข้างหลังก็เหมือนกันคาดว่าน่าจะโรงงานเดียวกันนะครับสองใบเนี้ยแล้วเป็น2ใบที่ผมใส่แล้วผมชอบทรงมันมากเลยแล้วก็พยายามจะหาของใบอื่นๆเพิ่มเติมที่เป็นทรงเนี่ยเพราะว่าใส่แล้วชอบนะครับสวยดีอันนี้ก็ของ ALD นะครับอันเนี้ยใส่บ่อยมากของใบเนี้ยถ้าจะถามว่าทั้งหมดเนี้ยผมชอบใบไหนที่สุดผมชอบ2ใบนี้ชอบทรงมันแล้วก็ผ้า ripstop บวกกับข้างในที่มันเป็นบุบุแบบ อย่างเงี้ยทุกคนนี่ เห็นปะ มันจะเป็นนิ่มๆก็เป็น2ใบที่ชอบที่สุดนะ ต่อไปนะครับเป็นไม่แน่ใจยี่ห้ออะไรนะครับอ๋อนี่มี NB76 ยีนผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันตามตรงเพราะว่าได้มาจากตึกแดงนะครับในราคาประมาณ150หรือ200นี่แหละคือมันเป็นทรงหมวกที่ผมไม่เคยมีอ่ะมันเฟดแล้วนะแล้วมันก็เป็นทรงแบบ หัวเล็กๆแต่ว่าปีกมันอ่ะจะยาวๆใบเนี้ยอ่ะ ลองใส่ให้ดู เห็นปะทรงมันวินเทจมากคือตรงเนี้ยมันจะงอเยอะหน่อยแล้วมันจะแคบๆและด้านหน้าเนี้ยมันจะยาวๆนี่ผมลองแล้วก็โอ้ดีแฮะเวลาเราใส่เสื้อผ้าวินเทจเวลาเราใส่เสื้อผ้าแบบที่มันแบบเก่าๆมีรอยขาดวิ่นๆอะไรเงี้ยหมวกใบเนี้ยจะเข้ามากเลยผมชอบมากนะอันเนี้ยก็ได้มาจากตึกแดงครับอีกใบหนึ่งที่ได้มาจากตึกแดงเหมือนกันก็คือใบนี้ทุกคน นี่ พาทาโกเนียอันนี้ก็ใส่บ่อยเหมือนกันครับแล้วก็เฟดแล้วเป็นสีชมพูที่แบบเฟดแล้วก็ สวยงามแล้วทรงก็สวยใส่สมบุกสมบันมากๆนะทุกคนลองดูดิ <laughs> เปื้อนๆสกปรกสกปรกเลยเดี๋ยวต้องเอาไปทำความสะอาดแหละใส่บ่อยเหมือนกันเพราะว่าผมก็รู้สึกว่า ทรงมันสวยแล้วมันก็ใส่แล้วพอดีแล้วก็ไม่รัดหัวมากใส่ออกมาแล้วก็เข้ากับทุกลุคอีกเหมือนกันอะใส่กับสูทใส่กับสีอะไรมันก็เหมือนเข้าเหมือนคล้ายๆสีส้มอะหมวกมันเด่นออกมาเนาะเป็นสีชมพูอ่อนๆเฟดแล้วที่แบบใส่แล้วกำลังดี มาถึงใบต่อไปนะครับเป็นยี่ห้อที่ผมชอบมากแต่ว่าหมวกบางใบของเขาเนี่ยใส่แล้วทรงมันแปลกๆ Drakes ทุกคนคือผมมาชอบยี่ห้อ Drakes มากใช่ป่ะผมก็จะเห็นตามโซเชียลเขาเวลามันมีออกคอใหม่มาเอ้ยหมวกมันสวยดีหมวกมันเก๋ดีแต่พอซื้อมาบางใบทรงมันแปลกบางใบทรงมันเล็กบางใบทรงมันแบบใส่แล้วมันก็ทะแม่งทะแม่งในบางโอกาสอ่ะก็เลยเป็นยี่ห้อที่ผมก็จะคิดตบตีกับมันอยู่เรื่อยๆว่ายังไงฮะยี่ห้ออื่นๆบางทีใส่สวยกว่านะแต่ว่าเราชอบในแบรนด์ใช่ป่ะเราก็แบบชอบในโลโก้เขาชอบในกราฟิกเขาอะไรเงี้ยก็เลยอุดหนุนนะครับเดี๋ยวลองดูว่าทุกคนใส่แล้วทุกคนจะรู้สึกเหมือนผมไหมว่ามันบางใบมันแปลกๆของ Drake เนี่ยอ่ะผมใส่ให้ดู แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นหนึ่งในใบที่ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่าโอเคสุดละ มันจะมีอีกใบหนึ่งเดี๋ยวผมใส่ให้ดู อันเนี้ยน่าจะเป็น Drake ที่ใส่ออกมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่หลิมไม่เล็กอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยอันเนี้ยโอเค ทรงจะคล้ายๆกับ Yankee AALD ใบนี้นะครับ ใบ N N N Y ใบเนี้ยจะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ใส่ออกมาก็มันจะมีความมีสีเขียว มีความมีตัว D อันนี้ก็ถือว่าใส่สบายนะ แล้วก็ทรงโอเค แต่อันเนี้ย คืออันที่ผมบอกว่าทรงมันเล็กอ่ะ มันเล็ก ผมก็จริงๆตอนแรกก็ชอบมากเลย สีแดงมีตัว D ของ Drake เนาะ ตัว D เล็กๆ แล้วก็มีเขียน 1977 ข้างใน อันนี้ได้มาจากเกาหลี เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ผมรู้สึกมันเล็กแบบเล็กแปลกอ่ะ ผมไม่รู้ทุกคนจะสังเกตเห็น หรือว่าสังเกตได้ไหม มันเหมือนมันก็ใส่ได้นะ แต่ว่าทุกคนเห็นปะ มันมีช่องว่างตรงเนี้ย มันควรจะต้องลงมาคุมหัวผมมากกว่านี้ปะ ถ้าใบอื่นมันจะลงมามากกว่านี้ อันนี้มันเหมือนมันตื้น คือถ้าใส่อย่างเงี้ยมันก็ยังดูแบบ ไม่แปลกอะเนาะ แต่ว่าพอเราเป็นคนใส่เองอะผมรู้สึกว่ามันแน่น เห็นปะ มันตื้น จริงๆมันอาจจะต้องควรจะลงมาปิดหน้าผากเรามากกว่านี้หน่อย แล้วก็ลงมามากกว่านี้หน่อย นั่นแหละครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ซื้อมาแล้ว ตอนลองก็ด้วยความที่ว่าไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมซื้อที่ช็อปด้วยนะ <laughs> แล้วก็ลองแล้วก็ตอนแรกก็ชอบอะแต่ว่าไปไปใส่ไปใส่มาทำไมมันตื้นจังวะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดีไซน์และสีสวยดีในเชิงของการ matching มันก็ใส่ได้อยู่อะแต่ว่าด้วยความที่ว่าใส่ได้ใส่บ่อยไหมอาจจะไม่ได้ใส่บ่อย เพราะว่าพอด้วยความที่หมวกมันเล็กอะใส่ไประหว่างวันอะพอถอดหมวกออกมา ผมมันจะแบบ มันจะลีบแป้เลยอะแต่ถ้าเกิดบางใบที่มันมี space ข้างในหน่อย ถอดออกมา ผมมันยังไม่ได้แบบลีบขนาดนั้น มันยังดูมี volume มันยังดูมีอะไรอยู่ข้างในนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ได้ใส่น้อยครับ ได้ใส่น้อย โอเค ใบต่อไปก็เป็น อีกหนึ่งใบวินเทจที่ได้ใส่บ่อย อันนี้เขียนข้างหน้าว่า CRU นะครับ เป็นสีขาวครีม แล้วก็ใต้ปีกหมวกก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวถังๆอีกเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าใส่แล้วมันมี space บนหัว แล้ว ใส่สวย ใส่แบบปิดตาปิดตานิดๆ มันดูแบบเป็นทำให้หน้าเรายาวขึ้น อันนี้เป็นอีกใบที่ใส่บ่อยนะครับ ก็ตึกแดงอีกเหมือนกัน อันนี้รู้สึกจะได้ประมาณไม่แน่ใจ 4 หรือ 500 บาทนะครับ เหมือนมัน made in US อะไรเงี้ย แล้วก็มันเป็นแบรนด์ดีไซน์นะ CRU Design ผมก็ไม่รู้จักนะ แต่ว่าใส่แล้วทรงหมวกมันสวยดีนะครับ ต่อไปนะครับเป็น Nike นะครับ แต่ว่าเป็น Nike เกาหลี ซึ่งก็จะเห็น detail ที่เป็น Nike เนี่ย แล้วก็น่าจะผมไม่แน่ใจมันอ่านว่า Nike หรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะใช่ ก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ใช้มานานและ fade แล้วนะ ข้างๆมีปัก Nike แล้วก็ข้างหลังก็ไม่ได้มี detail อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็ได้ใส่บ่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใส่ออกมาแล้วมันไม่รัดหัว แล้วมันก็ สวยดี นะก็ใส่ง่ายนะครับแล้วก็ใส่ออกมาเป็นประมาณนี้นะทุกคนไม่ได้รัดมากแล้วก็ กลมๆส่วนใหญ่ที่ผมชอบจะเป็นแบบด้านบนไม่มีโครงอ่ะเนี่ย ใส่สบายเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยไม่มีโครงเลยนะครับนิ่มๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมก็จะชอบใส่กับแนวแบบวินเทจนิดนึงแล้วก็จริงๆใส่สูทก็ชอบใส่ใบนี้นะเพราะว่ามันมีความเหมือนผสมความ sporty เข้ามาพอมันเป็นแบรนด์ไนกี้ใช่ไหมมันก็จะรู้สึกมีความแบบกีฬาเสื้อผ้ากีฬาแต่พอเอามาผสมกับสูทหรือแจ็คเก็ตมันก็ดูแบบใส่กับรองเท้าผ้าใบแบบเนี้ยมันก็รู้สึกมีความผสมผสานดีประมาณนั้นครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบของ Nike ที่ชอบนะต่อไป Emis อันนี้ก็ของเกาหลี เป็นอีกหนึ่งใบที่ชอบเหมือนกันคือเรื่องราวอ่ะมันคือว่า ผมเคยไปช่วงหนึ่งไปเกาหลีแล้วก็อยากจะซื้อแล้วช่วงนั้นมันขายดีมากอันเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าสวยดีแล้วก็หมด มาซื้อที่ไหนรู้ไหมซื้อที่ไทยเป็นแบบคอลเลกชันตกรุ่นของเขาอะเนี่ยน่าจะปี เนี่ยเขาเขียนอยู่ว่า E17 ถึง 22 ก็น่าจะเป็นคอลเลกชันปี 2022อะมั้ง เนาะ ก็ได้มาจากตึกแดงก็ทรงใส่แล้วสวยดีครับมีช่วงหนึ่งใส่บ่อยมากเลยแล้วก็หลังๆก็เก็บเข้าตู้แล้วก็ลืมไปนะอันนี้ก็จะทรงจริงๆทรงแอบใกล้เคียงกับพวกอันเนี้ยพวก Chad Prom แล้วก็จริงๆแอบใกล้เคียงกับ ALD อันนี้อยู่นะอันที่ผมชอบ ALD กับ Cobuxon อ่ะ แอบใกล้เคียงอยู่แล้วสีก็ดูมีความแบบไปในทางวินเทจอยู่สีฟ้าออกแบบวินเทจแล้วก็มีสีกากีของหมวกเนาะแล้วก็มีเหลืองผสมผสมผมรู้สึกว่าสีโทนสีมันเลือกสนุกดีบางทีเราใส่เสื้อกราฟิกที่เป็นแบบแนววินเทจเก่าๆแล้วก็พยายามเอามา match ก็ได้เหมือนกันนะครับโยนสีที่ใกล้เคียงเข้ามาบางทีใส่เสื้อสีเหลืองอะไรเงี้ยก็จะมีลิงก์ได้อยู่นะครับสวยดีประมาณนี้ครับใบต่อมาอันนี้ก็เพิ่งได้มาไม่นานเหมือนกันยังใส่ไม่ค่อยเยอะของ Rams Courtside นะครับผมได้มาพร้อมกับรองเท้าที่เขาทำ collab กับแบรนด์ On อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ได้มาแล้วสวยแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะ อันนี้ทรงก็จะ ปกติธรรมดาแต่ว่าก็ไม่มีโครงเหมือนกันใส่สวยเหมือนกันนะครับเป็นสีขาวอีกใบหนึ่งที่ก็รู้สึกว่าสวยดีแล้วก็เป็นโลโก้เขาตัว R อยู่ข้างบนง่ายๆเรียบๆสีขาวนะครับใบนี้ต่อมาจริงๆมีอีกก็คือ New Balance นะครับเป็นไนลอนแล้วก็ข้างหลังเป็นรูๆแบบนี้อันนี้ก็เป็นผ้า dry นะอันนี้ผมเอาไว้ใส่เล่นกีฬา เวลาไปฟิตเนสแล้วแบบต้องใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะใส่แบบเนี้ยไปเล่นกีฬาสวยดีเป็นแบบโดนเหงื่อได้ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเลอะแล้วก็เป็นผ้าที่แห้งไวนะครับใส่สบายใส่สบายมากมันเบาแล้วมันก็ผ้ามันเย็นนะครับแล้วก็มีของ New Balance ก็มีอีกอันนี้เป็น สีเขียวที่เฟดแล้วนะ ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นเขียวนี้ไหมที่เฟดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่อันนี้มันสีเฟดมันค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็ใส่ออกมาแล้วก็ ประมาณนี้ ใส่ให้ดู อันนี้ก็ซื้อเมืองไทยนี่แหละช็อป New Balance นะครับ ก็ใส่ออกมาก็เป็นเขียวอีกเฉดหนึ่งที่ fade ขึ้นจากตัว Raft Coffee นะ แต่จริงๆ อันเนี้ยมันแอบมีโครงนิดนึง ผมก็เลยรู้สึกว่ามันรัดหัวนิดนึงนะครับ แอบมีข้างหน้า มันไม่ได้แบบยุยี่ขนาดนั้นคือมันก็ยุยี่ได้อยู่แต่ว่ามันเหมือน lining อีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ใส่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถ้าวันไหนแต่งตัวอยากได้หมวกสีเขียวที่มัน fade fade ก็จะหยิบใบนี้มาใส่นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็อีกใบหนึ่งที่อ่ะใส่บ่อยกว่าใบนี้ก็คือสีเขียวใบนี้นะ เป็นลูกฟูกของ Club Luminaries นะ มันมีdetail ของการเนี่ยปักๆเห็นไหม Luminaries ก็เท่ดีครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆทรงที่ชอบอีกเหมือนกันก็คือจะเป็นถังๆนิดนึง ใส่แล้วผมว่าทรงสวยดี คล้ายๆกับตัว ALD ใบที่ผมชอบ สวยนะครับ ไม่รู้ว่ามีขายอยู่ไหม แต่มันนานแล้ว น่าจะประมาณ 3 ปีได้ละ 2-3 ปี ใบสุดท้าย เป็นใบนี้ครับ ALD ก็เป็นผ้าที่มัน texture เป็นเหมือน suede เป็น brush cotton ประมาณนั้นนะ แล้วก็มีปักเป็น chain stitch คล้ายๆกับ Luminary เมื่อกี้เลย แต่ปักคำว่า Eme อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมก็รู้สึกว่า ทรงมันยังแบบไม่สุด ทรงมันยังแบบสามารถดีได้กว่านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิป haul ว่าอันเนี้ยใส่แล้วมันแบบมันดูเหมือนแบบเบี้ยวๆอ่ะ แต่จริงๆก็ได้ใส่อยู่ถ้าเกิดว่าลุคมันเข้าอะนะเนี่ยถ้าเกิดเราอยากได้ทรงที่เป็นสีน้ำตาลหนังกลับ feel นี้เราก็จะใส่แบบเนี้ยถ้าเราใส่รองเท้าหรือมีกระเป๋าที่มันค่อนข้างที่จะลิงก์สีไปในทางเนี้ยผมก็จะหยิบใบนี้มาใส่ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่จริงๆ ผมชอบ แล้วผมก็ซื้อที่ช็อปด้วย แต่พอเอามาใส่ใส่ไปเรื่อยๆบางทีหรือว่าผมเก็บไม่ดีแล้วมันปีกเบี้ยวไปเองก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็สวยดีครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นหมวกแก๊ปทั้งหมดที่ผมมีจริง ๆ มันมีบางใบอีกที่ผมมีแต่ว่าผมหาไม่เจอบางทีไม่รู้มันไปเก็บไว้ที่ไหนนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีหมวกแนะนำก็ลองพิมพ์มาได้ว่าเอ้ยชอบใบนี้ หรือว่าชอบของยี่ห้อนี้ อยากให้ลองไปลองดูยี่ห้อนี้ดีมากเลย แนะนำกันเข้ามาได้ผมชอบใส่หมวกมากนะทุกคน เพราะว่าส่วนตัวผมก็ชอบฟังก์ชันของมันแหละ ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนผมยาวใช่ไหมแล้วบางวันผมไม่ได้เซ็ตผมหรือว่าเวลาไปทำอะไรแล้วผมมันจะสะบัดไปสะบัดมามันก็เกะกะเนาะผมก็เลยใส่หมวกซะส่วนใหญ่ในบางวันที่เราไม่ได้เซ็ตผม ก็ชอบในฟังก์ชันของมันจนชอบสะสมไปด้วยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันมีหมวกในหลาย ๆ สีอะการแต่งตัวของเรามันก็สนุกขึ้นนะครับ ก็เลยมีหมวกเยอะเลย ก็เอามาเปิดกลุ่มให้ทุกคนดูกันว่าเรามีหมวกอะไรบ้างอะเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆ ชิวๆมานั่งคุยเรื่องหมวกกันนะ ใครมีหมวกในใจใบไหน หรือว่าตัวเองมีหมวกใบนี้ใบนี้ใบนี้แล้วชอบลองพิมพ์มาแชร์กันได้ครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะ ตอนนี้เริ่มมีเวลามาอัดคลิป YouTube มากขึ้นแล้วฝากทุกคนติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ